ผมอยากจะบอกว่าราคาตัวนี้ถูกมากๆเลยนะครับใช้คำว่าถูกโคตรเลยควรจะมีติดบ้านเกือบทุกคนนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Jumbo A รีวิวอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมไม่มีข้อมูลอะไรอ้างอิงเลยนะครับผมจะมารีวิวเพราะว่าอยากรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันตัวที่มารีวิวในวันนี้เป็น blower ไร้สายของ Super Select อย่าง Super INGCO ตัวนี้นะครับผมจริงๆแล้ว blower เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เรียกได้ว่าควรจะมีติดบ้านเกือบทุกคนนะครับเพราะว่ามันจริงๆมันทำงานได้หลากหลายมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นงานเป่าฝุ่นเป่าฝนเป่าล้างรถหรือแม้ว่าการแบบจุดหมูกระทะก็สามารถเป่าเพื่อเพิ่มไฟในการใช้งานได้นะครับผมไม่เป็นการรอช้าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในซีรีส์ของ Super INGCO เนี่ยตัวนี้ให้อะไรมาบ้างแล้วก็สเปคเนี่ยเป็นยังไงนะครับ โอเคครับมาดูในส่วนของแพ็กเกจกันครับแพ็กเกจเนี่ยจะมาเป็นกล่องกระดาษสี่เหลี่ยมนะครับผมไซส์ประมาณนี้กระทัดรัดถือได้สบายๆน้ำหนักเบานะครับรุ่นที่ต่อมาข้างกล่องเลยจะเป็นรุ่น CABLI20028 นะครับด้านหน้ากล่องเนี่ยก็จะมีบอกเลยนะว่าแบตเตอรี่ not include นะครับผมหรือไม่รวมแบตนั่นเองแล้วก็สเปคคร่าวๆเนี่ยมีบอกแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันว่าให้อะไรมาบ้างแล้วก็สเปคเป็นยังไงนะครับ แกะกล่องมาเรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ยมีทั้งหมด2ชิ้นนะครับนี่คือตัวเครื่องเป่า1ตัวแล้วก็ตัวของปลอกรีดลมนะครับ1ชุดพร้อมกับคู่มือและใบรับประกันนะครับ1ชุดนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้สเปคของเขานะครับความเร็วรอบอยู่ที่ 18,000 รอบนะครับแล้วก็สามารถผลิตลมได้ที่ 2.7 ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีเลยนะครับค่อนข้างจะเยอะนะสำหรับตัวเล็กๆแค่นี้นะครับแล้วก็ตัวปลอกรีดลมเนี่ยก็วัสดุนะครับใช้ได้เหนียวนะครับผมไม่ก้องแก๊งนะแล้วก็มีจิกมาให้เรียบร้อยนะครับการติดตั้งเนี่ยค่อนข้างจะง่ายนะครับดันให้ตรงจุดแล้วหมุนล็อกเข้าไปได้เลย นี่นะครับบิดล็อกแค่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับคร่าวๆเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมไม่รอช้าเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองรีวิวกันเลยดีกว่าว่าตัวนี้ลมแรงแค่ไหนนะครับได้ตามที่สเปคบอกหรือเปล่าก่อนจะไปรีวิวเนี่ยผมอยากจะบอกว่าราคาตัวนี้ถูกมากๆเลยนะครับใช้คำว่าถูกโคตรเลยนะครับไม่รอช้าเนี่ยไปรีวิวกันเลยดีกว่าครับก็อันนี้ผมจะมาลอง test ในการดูดให้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันสามารถใช้งานในการดูดได้ด้วยนะก็เราสามารถถอด jig ตัวนี้นะครับมาติดตั้งกับตัวนี้ได้เลยนี่นะครับจะมีข้อต่อกันอยู่ลอง test ได้เลย พอใช้ได้นะไม่ได้ถือว่าแรงมากนะครับเดี๋ยวผมลองเสื้อผม ประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าใช้งานได้ดูดได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมาะมากถ้าสมมุติว่าจะไปดูดสะอาดอะไรเลยนะครับแต่สามารถใช้งานดูดได้เบื้องต้นนะครับผมแต่ข้ออย่างที่ผมแจ้งน่าเสียดายตรงที่เขาไม่ได้ให้ถุงเก็บฝุ่นมาด้วยแต่ว่าข้อจากข้อต่อแล้วเนี่ยเราสามารถหาซื้อถุงเก็บฝุ่นที่เป็นจิ๊กเดียวกันใส่ได้นะครับข้อต่อเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็น global อยู่แล้วนะครับผมเกลียวเดียวกันก็มาอยู่ในช่วงของการ test กันนะครับเรียวๆเลยนี่นะ ก็จะมาลอง blower เป่าลมแบตที่ผมใช้ลองเนี่ยก็จะเป็นแบต2แอมป์เหมือนเดิมนะครับมาลองกันเลยดีกว่าผมจะเป่าทั่วๆไปเลยนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีลองเป่าน้ำให้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อลูกค้าคนไหนเนี่ยอาจเอาไปใช้งานแอร์หรือว่าเป่าไล่น้ำหลังจากล้างรถเสร็จเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับเดี๋ยวก็จะลองให้ดูทั้งคู่เลยมา3 2 1ไป โอเคก็ถึงพื้นที่แล้วนะครับคร่าวๆเนี่ยผมก็เอาแอ่งประมาณนี้เนาะเพราะว่าไม่น่าจะได้เป่าเกินใหญ่กว่านี้นะครับสำหรับตัวนี้มาลองพร้อมกันนะครับ3 2 1แรงนะถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ผมให้ดูถึงขั้นลอกออกคราบพวกขี้ตะไคร่หรือขี้ตะกอนเนี่ยออกได้เลยนะ นี่ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยตัวนี้พวกนี้ก็จะเป็นคราบที่เขาเป่านะพวกคราบตะไคร่คราบตะกอนที่แบบว่าไม่ฝังลึกมากเนี่ยก็สามารถเอาออกได้ก็ถือว่าค่อนข้างจะแรงนะครับตัวเครื่องเนี่ยก็สั่นขึ้นมือเหมือนกันนะเป็นการตอบได้ว่าตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างจะแรงนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ test ตัวนี้นะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะไปลอง test ตัวเครื่องตัวนี้สามารถ run time ได้ต่อเนื่องที่กี่นาทีนะครับจะใช้กับแบต2แอมป์เหมือนเดิมเลยเรามาลองดูกันว่าใช้ได้ประมาณสักกี่นาทีนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันโอเคครับเดี๋ยวอันนี้ก็จะมา test ว่าสามารถใช้งานต่อเนื่องได้กี่นาทีนะครับตัวนี้ผมจะ test กับแบต2แอมป์เหมือนเดิมนะครับนี่นะชาร์จเต็มไว้เรียบร้อยนะครับจะได้ดูพร้อมกันเลยว่าเปิดสุดเลยนะครับได้ประมาณกี่นาทีมีการอัดเวลาเหมือนเดิมนะเดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตติดตั้งแบตก่อน มาดูพร้อมกันเลยว่าตัวนี้แบต2แอมป์จะใช้งานได้กี่นาทีนะครับพร้อมกันนะครับ1 2 3โอเคครับผมหลังจากการ test แล้วเนี่ยเวลาที่ใช้งานได้อยู่ที่ประมาณ 12-13 นาทีสำหรับแบตเตอรี่2แอมป์จำนวนเต็มนะครับก็อ้างอิงจากตัวทิชชู่ที่อยู่ด้านตรงหัวปลายนะตอนนี้ลมยังทำงานอยู่นะครับแต่ว่าค่อนข้างจะเบามากๆแล้วตัวทิชชู่เนี่ยล้มลงมาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะสำหรับตัว blower ตัวนี้แล้วก็ทำงานได้ประมาณ12 นาที 13 นาทีนะครับอยู่ในเฟสที่ค่อนข้างใช้ได้เลย นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปช่วงสรุปกันครับหลังจากที่ผมได้มีการใช้งานจริงแล้วนะครับผมแล้วก็มีการ test เวลาในการใช้งานจริงแล้วนะครับ blower เนี่ยจะทำงานเป็นแบบจุด hotspot นะครับ range เนี่ยจะไม่ได้กว้างเหมือนตัวเป่าลมสนามนะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกการใช้งานให้ตรงตามขอบเขตของตัวเองได้เลยตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับการใช้งานแบบฉีดเป็น hotspot เป็นจุดฝุ่นแน่นๆนะครับผมหรือแม้กระทั่งการฉีดไล่น้ำหลังจากล้างรถเสร็จหรือว่าฝนตกใส่อะไรเงี้ยก็จะใช้งานได้หมดเลยไซส์เนี่ยก็ค่อนข้างเล็กกระทัดรัดนะถือมือเดียวสะดวกผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีนะครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับตัวนี้นะครับกระทัดรัดแล้วก็ราคาเนี่ยดีมากๆเลยครับสำหรับราคาจำหน่ายชุดนี้นะครับ blower ไร้สายพร้อมแบตเตอรี่ 2 แอมป์และแท่นชาร์จราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,920 บาทเท่านั้นนะครับและสำหรับราคาตัวเปล่าเนี่ยครับราคาอยู่ที่ 600 บาทเท่านั้นเองนะครับผม600 บาทเท่านั้นเองถูกมากๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนเนี่ยที่สนใจอยากจะสั่งซื้อชุดนี้เนี่ยสามารถแคปหน้าจอในส่วนนี้ทักเข้าหาน้องเอ็นเพจ Facebook หรือว่า LINE แอดได้เลยนะครับ Exclusive สุดๆสำหรับลูกค้าร้าน Jumbo A นะครับสินค้าที่มีการรับประกันจากศูนย์เท่าไหร่ทางร้านเพิ่มเข้าไปให้อีก 3 ปีเลยทีเดียว อย่างเป่าลมไร้สาย blower ตัวนี้รับประกันศูนย์ 2 ปี ทางร้านเพิ่มเข้าไปให้อีก 3 ปีรวมทั้งหมดเป็น 5 ปีเลยทีเดียวเลยนะครับคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับมีแค่ที่ Jumbo A ที่เดียวและในปัจจุบันเนี่ย Jumbo A ของเราเนี่ยมีสาขาใหม่แล้วนะครับสาขาใหม่ของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมอำเภอนครชัยศรีนะครับลูกค้าคนไหนเนี่ยผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเข้ามาชมช็อปของเรากันได้หรือว่าลูกค้าคนไหนเนี่ยไม่สะดวกเข้ามาที่ช็อปหน้าร้านเนี่ยก็สามารถสแกน LINE แอดที่จะขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับมีทั้งสาขาใหญ่ที่อยู่นนทบุรีและสาขาใหม่ที่อยู่ตรงนี้จังหวัดนครปฐมนะครับลูกค้าสะดวกสาขาไหนเนี่ยสามารถสแกนผ่านสาขานั้นได้เลยและในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ